สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Tepphayak ใน PVP Content
ในคลิปที่ 23 นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ3เทพนะครับ นั่นก็คือ Melmetal ครับกิราติน่านะครับ แล้วก็อีกตัวจะเป็น โปเกมอนที่ผมไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ Pre-Season แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเจ้า Dialga นั่นเองนะครับ โดย lead ด้วยกิราติน่านะครับ Origin นะครับ เจอ Melmetal นะครับในเกมแรกเขาเปลี่ยนเป็นกิราติน่าครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็นเจ้า Dialga ครับ เหตุผลที่ผมไม่ได้ใช้เจ้า Dialga นะเพราะว่า ตั้งแต่ Pre-Season เนี่ยมันมีการ แบบว่ากระตุกนะครับทำให้โจมตีแล้วหยุดหยุดนะครับ ตีตีหยุดหยุดนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ Dialga ครับกัน Dragon Pulse นะครับ แล้วก็ยิง Iron Head นะครับ เขาตัดสินใจปล่อย กิราติน่านะครับ ตายไปนะครับ ตรงนี้ผมไม่เคยใช้มาครับ เจ้า Dialga เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ ใช้เป็นท่า Iron Head กับ Draco Meteor นะครับ ตรงนี้เจอกับเจ้าหัวน็อตครับ ตัดสินใจไม่กันนะครับ เป็น Superpower นะครับ แล้วยิง Draco Meteor สวนไปนะครับ ตรงนี้เขาน่าจะต้องกันนะครับ โอ้แล้วเขาไม่กันนะครับ เขาเลือดแดงครับตรงนี้ เขาสวน Superpower มาอีกครั้งนะครับ โอ้เป็น Rock Slide นะครับ ตายไปครับตรงนี้ เขาเป็นต่อ1โล่นะครับโอ้แล้วเป็นโทเกคิสนะครับ ตัวสุดท้าย ยิง Shadow Ball ไปครับ แล้วเปลี่ยนเป็น Melmetal นะครับ โอ้โห อย่างนี้ จบสิครับอย่างนี้ สังหารสบายครับ Melmetal ใช้ Rock Slide ครับ ตรงนี้เขายิงถ้าไม่ตายมานะครับ ตัดสินใจกันนะครับ เป็น Flamethrower ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ผมฟาร์มเลยครับ แล้วก็ยิง Rock Slide นะครับ เหลือเจ้า Melmetal ตัวสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เขาเหลือ1โล่นะครับ ผมใช้เป็นท่า Rock Slide นะครับ ท่าไหนก็ไม่มีผลนะ เพราะว่าชนะอยู่แล้วครับ มีเจ้ากิราติน่านะครับ ที่มีท่าชาร์จพร้อมแล้วนะครับ ก็สำหรับเกมที่1ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ลงกิราติน่ามาก็ชนะทันทีนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับในเกมที่2ทีมนี้นะครับที่จะได้สู้กันบ่อยๆจริงๆ ก็จะเป็นเจ้ากิราติน่านะครับ เจอกับเจ้ากิราติน่าเองนะครับ หรือว่าเจ้า Melmetal เจอ Dialga นะครับ2ตัวนี้นะครับ น่าจะเจอค่อนข้างบ่อยครับ ต้องตัดสินใจให้ดีเลยครับ เพราะว่ามีผลต่อเกมค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะเวลา ดัก เจ้า Dialga ด้วย Melmetal นะครับ หรือว่าโดนดักด้วย Melmetal เจอ Dialga นะครับ ก็ต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเกมที่2นะครับ เปิดเจอกับเจ้าไคโอก้านะครับ ตรงนี้ กิราติน่าดีกว่านะครับ เขาเปลี่ยนเป็นโทเกคิสนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเจ้า Melmetal นะครับ ชาร์จชาร์จฟาร์มฟาร์มครับ ตรงนี้โทเกคิสสามารถรับ Rock Slide ได้1ครั้งนะครับ ก็เลยยิงไปก่อนครับ ตรงนี้ก็ รีบตัดสินใจยิงครั้งที่2เลยนะครับ ดูว่าเขาจะเอายังไงนะครับ เขาใช้โล่นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ผม คงต้องใช้โล่แล้วก็ฟาร์มเอานะครับโอ้แล้วผมตัดสินใจไม่ใช้โล่นะครับ โอ้โห ตัดสินใจผิดมหันต์เลยครับตรงนี้ แต่ก็ ยังพอไหวครับ โอ้แล้วเขาเป็นเจ้า แรดนะครับ โอ้โห อย่างนี้เราดีกว่าเยอะแล้วครับ โชคดีครับ เขา พกแรดกับไคโอก้ามานะครับ2ตัวซึ่งแพ้เจ้ากิราติน่าครับ และหลอกใช้เป็น Surf ครับ ตรงนี้ผมยิงด้วย Ominous Wind นะครับ โอ้ การไม่โล่ เจ้า Melmetal กลายเป็นดีนะครับ Ominous Wind อีกครั้งนะครับ ตรงนี้ เจ้าแรดตายไปครับ เหลือเป็นเจ้าไคโอก้านะครับ เปลี่ยนกันครับ เป็น Dialga นะครับ มารับท่า Surf นะครับ ตรงนี้ Dialga ก็ชนะนะครับไคโอก้า ถึงไม่มีท่า Thunder ก็ชนะนะครับ นี่ครับ โดนยิง Surf อีกครั้งนะครับ ตัดสินใจโล่ไปครับ แต่ตรงนี้ก็ไม่มีผลแล้วครับ สุดท้ายยิง Draco Meteor นะครับ ชนะไปในเกมที่2ถือว่ายังไม่เจองานยากมากมายครับ เพราะว่าเปิดตัวแรกได้เปรียบครับ เดี๋ยวรอดูนะครับในเกมที่3เจอกับ เฟร็ดมูล่าครับ ตรงนี้แรงผมก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เปิดเจอกันเองนะครับ GiratinaOrigin นะครับ เจอกันเอง นี่ครับ เขาปล่อยค่อนข้างไวนะครับ ตรงนี้ ผมเลยไม่กันนะครับ แล้วเป็น Ominous Wind นะครับ ตรงนี้ผมสวนกลับเลยครับ ด้วย Shadow Ball นะครับ โหแล้วเขาใช้โล่นะครับกัน เวลาเราจะดูครับว่าคู่ต่อสู้ชาร์จด้วยท่าอะไรนะครับ เราก็ต้องดูว่าเขาชาร์จ เสร็จพร้อมเราหรือเปล่านะครับ ถ้า Shadow Ball ของเราเพิ่งเสร็จนะครับ แล้วเขายิงมาแล้วเนี่ยแสดงว่ายิงเป็น Ominous Wind นะครับ เราต้องดู CP ของคู่ต่อสู้เลยครับว่า เขามากหรือน้อยกว่าเรานะครับ ถ้าเขาน้อยกว่าเราเนี่ยแปลว่าชัวร์เลยครับว่าเป็น Ominous Wind แน่ๆ จะได้ไม่ต้องเปลืองโล่ครับ ตรงนี้ผมตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Dialga นะครับ เขาเปลี่ยนเป็น Melmetal มานะครับ แล้วยิงค่อนข้างไวครับตรงนี้ ครั้งแรกเนี่ย Dialga ไม่ควรจะกันนะครับ นี่ครับเป็น Rock Slide ครับโดนหลอก ตรงนี้ผมไม่สนแล้วผมสวนเลยครับด้วย Draco Meteor อันนี้ไม่แน่ใจว่าถูกไหมครับเพราะว่าอาจจะต้องรอให้เขายิง superpower มาก่อนครับแต่ว่ากลัวว่ามันจะตายเลยนะครับ ตรงนี้ครับเขายิง superpower มาครับผมตัดสินใจปล่อยนะครับ Dialga ตายไปครับ เอากิราติน่านะครับลงมา ฟาร์มครับกะจะฟาร์มใช้โล่นะครับแล้วก็ฟาร์มเอาครับตรงนี้ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรลงมายิงก่อนครับเป็นโทเกคิสนะครับ ยิง Shadow Ball ใส่ไปแล้วครึ่งหลอดครับโทเกคิส รีบเปลี่ยนเป็น Melmetal นะครับ เขาต้องเปลี่ยนไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนยิงนะครับ ยิง Rock Slide ไปแล้ว เขาเป็น กิราติน่าครับแปลกใจอยู่ครับน่าจะเปลี่ยนหรือว่า ยังเปลี่ยนไม่ได้หรอครับ ก็ไม่รู้นะครับชนะไปแล้วครับตรงนี้ เวลา Dialga เจอกับเจ้า Melmetal นะครับ จริงๆควรจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ รอให้เจ้า Melmetal ปล่อยท่ามาก่อนนะครับปล่อย superpower มาก่อนครับแล้วค่อยสวนนะครับ เพราะว่า เขาจะลดพลังป้องกันตัวเองลงนะครับทำให้เมื่อเรายิง Draco Meteor เนี่ยอาจจะทำให้ตายได้เลยนะ โอ้แล้วเปิดมาเจออลิครับ เกมนี้หนักเลยครับเจอกับเจ้า หมีสนอแลกนะครับผมเปลี่ยนเป็น Dialga ครับเจอเขาเปลี่ยนเป็น Melmetal มาครับรอดูครับตรงนี้เขาปล่อยมาแล้วครับผมตัดสินใจไม่กันนะครับ แล้วเป็น Rock Slide นะครับ ก็ตามแผนเดิมครับสวนไปเลยครับ Draco Meteor ครับแดงแล้วครับ ครั้งนี้น่าจะเป็น superpower ครับ ผมตัดสินใจเปลี่ยนครับเป็นกันบ้างครับแล้วโดนหลอกไป Rock Slide นะครับครั้งที่สอง นะครับแล้วก็รีบยิงก่อนครับ เขาจะยิงครับตรงนี้ เอาไงครับโอ้เขาโล่นะครับแล้วเขาจะยิง superpower ผมเปลี่ยนหนีครับ เปลี่ยนเป็นเจ้า Melmetal นะครับไม่รู้เปลี่ยนทำไม โดน superpower ไปนะครับผมใช้โล่กันครับเขาไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้ ตัดสินใจยิง superpower อีกครั้งเลยนะครับแล้วทันอีก แต่ไม่เป็นไรครับครั้งที่สองเบาแล้วครับ โอ้แล้วเขาเปลี่ยนแล้วครับเป็นเจ้าสนอแลกนะครับมารับท่า Rock Slide เอาครับตรงนี้ ยิงก่อนแล้วเจ้าหมีเนี่ยมีหลายท่าเหลือเกินนะครับ เขาใช้โล่ครับ superpower เรา เจ้าหมีมีตั้งแต่ Body Slam นะครับ Heavy Slam Earthquake นะครับ Outrage แล้วก็ถ้า โอ้โหแล้วเขาใช้เป็น Earthquake นะครับ ตายเลยครับตรงนี้ ต้องลงเป็นเจ้า Dialga ครับมาฟาร์มที่เหลือนะครับ
เจ้าหมียังมีท่า normal อยู่ครับนึกชื่อไม่ออกครับ มาแล้วครับแล้วเป็น Dialga อีกตัวนึงเขาตัดสินใจเปลี่ยนเป็น Melmetal นะครับมาคั่นจังหวะเราแต่มันเลือด มันไม่พอแล้วครับ แล้วก็โดน Draco Meteor นะครับ ปิดชีวิตไป รอดตายไปอย่างหวุดหวิดครับเกมนี้ เรา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับจนเขางงครับเราก็งงไปด้วยครับ มาครับ อีกเกมนะครับโอ้เกมนี้ เปิดดีครับ เปิดเจอ Melmetal นะครับเขายังฟาร์มอยู่ครับเราก็ฟาร์มไป เขายิงก่อนแล้วครับยิง Rock Slide ครับ ครั้งแรกไม่ควรกันเลยครับอย่างยิ่งเพราะว่า Rock Slide เบามากครับ ยิงสวนไปครับเป็น Shadow Ball เขาใช้โล่นะครับ โหเขาไม่เปลี่ยนนะครับตรงนี้เอาบ้างโล่บ้าง พอเขาเห็นเราโล่ครับเขาเปลี่ยนตัวเลยครับเป็นเจ้า Dialga ผมเปลี่ยนมาแล้วครับ Melmetal ครับคราวนี้เราถือฝั่ง Melmetal บ้างครับโดนครั้งแรกครับไวมากครับน่าจะเป็น IronHead นั่นแหละครับ ไม่กันนะครับครั้งแรก ฟาร์มครับฟาร์มหลอกบ้างครับ หลอกยิงด้วย Rock Slide นะครับ ยังไงครับไม่กันนะครับไม่กันก็ฟาร์มนิดนึงครับ หลอกอีกครั้งครับใจดำอำมหิตนะครับ กันนะครับโอเค กันแล้วครับตรงนี้ เขาตีครับเราต้องโล่แล้ว เป็น IronHead ครับ รีบยิงเกินนะผมว่าฟาร์มได้อีกหน่อย superpower ใส่เจ้า Dialga นะครับ น่าจะฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดนะครับ ไม่งั้นน่าจะได้ชาร์จเพิ่มครับตรงนี้เป็นเจ้าไคโอก้าครับผมเปลี่ยนเป็น Dialga มาครับ มาแล้วครับเขาเป็น หัวน็อตบ้างครับ เราถือฝั่ง Dialga บ้าง เมื่อเขาใช้ superpower มาครับเสร็จเราครับอย่างนี้ Draco Meteor นะครับใส่ Melmetal นะครับตรงนี้ตายเลยครับ แต่เรา ลด Attack นะครับ ตัวเองนะครับ โดนไคโอก้าลงมาใช้ Surf นะครับ ยังไม่ตายครับแล้วก็โดนฟาร์มตายไปครับตรงนี้ แต่เกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเรามีกิราติน่านะครับ ลงมาก็ Shadow Ball นะครับทันที น่าจะเรียบร้อยครับ โอ้ยังรอดอยู่ครับแต่ก็ไม่รอดแล้วครับ ใช้ท่าไม้ตายมาก่อนครับไคโอก้า Surf น่าจะยังรอดอยู่ โอเคครับแล้วก็ยิง Ominous Wind ครับ ปิดเกมที่ 5 อย่างสวยหรูนะครับในการเล่น เจ้า Dialga นะครับครั้งแรกครับตั้งแต่ โอ้แล้วก็ติด buff ด้วยครับตั้งแต่ pre-season นะครับไม่เคยใช้นะครับตั้งแต่รู้ว่ามันตีตีหยุดหยุดตีตีหยุดหยุดนะครับ ตรงนี้ก็ Niantic ก็ปรับแล้วครับเรียบร้อย ได้เป็นเจ้า starter นะครับ ธาตุน้ำนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมใช้ตัวอะไรให้ดูนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ ขอเป็นตัวที่มีโอกาสได้ใช้จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วเอาคลิปมาลงให้ดูนะครับ
สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ